มาดูเก็งข้อสอบปี 2567 ภาค 4 เรื่องอายุวัฒนกุมารนะครับเริ่มตั้งแต่หน้า 115 ไปจบที่หน้า 116 คาถา โดย เก่งนี้เนี่ย ผมเก่งข้อสอบข้อ 2 นะครับ แล้วก็แถมมาให้ที่เก่งมาด้านบนยาวก็คือ แถมมาให้ฮะ แถมมาให้นิดนึง ซึ่งข้อสอบก็อาจจะเป็นไปได้ถ้าออกจริงๆเนี่ย บางทีก็ อาจจะเริ่มตั้งแต่สัทธริปณะเป็นต้นไป หรือบางทีอาจจะเริ่มสัตตาเหวีติวัตเตเป็นต้นไป ก็แล้วแต่ว่าจะเริ่มออกตรงไหนผมแถมมาให้ข้างบนตรงนี้เป็นแปลโดยอรรถนะครับแปลโดยอรรถเก่งแปลโดยอรรถเลย2ข้อ นะ ส่วนแปลโดยพยัญชนะนั้นภาค2แปลจบไปแล้วตอนนี้เป็น ภาค4แปลโดยอรรถอ่ะมาเริ่มกันเลยครับ สัตตเมธิวเส ในวันที่7สัทธา พระศาสดา เสด็จมาแล้วเอง หรือเสด็จมาเองก็ได้ครับ ตัดสมิงคเตประโยคลักษณะให้ออกแค่คำว่าเมื่ออย่างเดียว ตัดสมิงคเตเมื่อพระศาสดาคเตนะเสด็จไปแล้ว เทวตา เทวดาทั้งหลาย คำว่าทั้งหลายเนี่ย เราใช้ศัพท์เรียกแทนทั้งหลายได้อย่างเช่น หมู่เทวดาก็หมายถึงเทวดามีจำนวนมากเหล่าเทวดา ก็หมายถึงเทวดาที่เป็นพหุวจนะเราไม่จำเป็นต้องออกทั้งหลายได้ อย่างเดียวนะ หมู่เทวดาเหล่าเทวดาถ้าแปลว่าเหล่าเทวดาเนี่ยจะดูดี เทวดาเหล่าเทวดาไม่ต้องมีทั้งหลายแล้วเพราะว่าเหล่านะบอกเป็นพหุวจนะแล้ว เทวดาเหล่าเทวดาทั้งหลาย ในจักรวาลทั้งปวง สันนิปติงสุประชุมกันแล้ว แล้วต่อไป ก็ ยักษ์ ชื่อว่าอวรุทธกะ เอโกตนหนึ่ง ตนนะครับยักษ์นี่ใช้คำว่าตน หรือจะแปลว่าอวรุทธกะยักษ์ ตนหนึ่ง ก็ได้ อุปัตหิตวาอุปถากแล้วเวสสวรรณังซึ่งท้าวเวสสุวรรณ ทวาทสะสังวัชรานิสิ้น12ปี อย่างนี้ครับสังวัชรานิ เราต้องจำเป็นต้องออกทั้งหลายไหม ไม่จำเป็นเพราะอะไรเพราะว่า12เนี่ย มันบ่งบอกอยู่แล้วว่ามันคือพหุวจนะแต่ถ้าใครออกทั้งหลายมันก็ไม่ผิดครับเราแปลไปเถอะครับ บำรุงท้าวเวสสุวรรณ12ปี ละพันโต ได้อยู่ซึ่งพรจากสำนัก ของท้าวเวสสุวรรณนั้น บำรุงหรือดูแลใครก็ดูแลคนนั้นนะ แล้วก็ อะไรวัตวานะ กล่าวแล้ว ว่า ท่าน คันไหยาสิ พึงจับเด็กนี้ในวันที่7แต่วันนี้ คือคล้ายๆกับว่าเป็นคำสั่งของ ท้าวเวสสุวรรณบอกให้ไปจับ ไม่ควรไปแปลว่าถือเอานะ ให้แปลว่าจับนะ พึงจับเด็กนี้ในวันที่7แต่วันนี้ ดังนี้ ได้แล้วซึ่งพร เพราะเหตุนั้น คำว่าพรเนี่ยขึ้นมานะ หรือจะแปลว่า ได้อยู่ซึ่งพรจากสำนักของท้าวเวสสุวรรณนั้นได้แล้วซึ่งพรว่า มันเหมือนกับว่า เปิดทางให้ท้าวเวสสุวรรณเปิดทางให้ เพราะฉะนั้น ยักษ์แม้นั้นมาแล้วอัฏฐาสิได้ยืนแล้ว ต่อไป ก็เมื่อพระศาสดาเสด็จไปแล้วในที่นั้นเนี่ยครับลักษณะก็แปลว่าเมื่อพอละ แล้วก็เมื่อ เหล่าเทวดาผู้มีศักย์ใหญ่ไม่ต้องทั้งหลายแล้วครับเหล่าเลยเมื่อเหล่าเทวดามเหสักขาสุผู้มีศักย์ใหญ่ ประชุมกันแล้ว อัปเปสักขาเทวดาเหล่าเทวดาผู้มีศักย์น้อย โอสักกิตวา ล่นถอยแล้ว ก็เหมือนผู้หลักผู้ใหญ่มานั่นแหละเปรียบเหมือนกับบ้านเราอ่ะ ถ้าเกิดผู้ว่าราชการจังหวัดมาหัวหน้าหน่วยงานมาปั๊บไอ้คนที่มีศักดิ์น้อยนะชั้นผู้น้อยก็จะถอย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 เรียกคำนี้ว่าโอสักกิตวานะครับ เรียกคำนี้ว่าโอสักกิตวา โอสกิตวานล่นถอยหรือถอยลงถอยห่าง ก็นึกถึงภาพ ของคำนี้ว่าผู้หลักผู้ใหญ่มาถึงปุ๊บก็ต้องขยับถอยขยับถอยก็ยังได้นะ อลภมานาไม่ได้อยู่ซึ่งโอกาส ปกมิงสุหลีกไปแล้ว สิ้นโยชน์สิ้น12โยชน์คือล่นถอยไปถึง12โยชน์ยักษ์ผู้ใหญ่เยอะมากนะเทวดามีศักย์ใหญ่นี่เยอะมากเลย12โยชน์นะครับ แม้อาวรุทกะยักษ์ ล่นถอยไปอยู่อย่างนั้นเหมือนกันเอวะแปลว่าเหมือนกัน ได้ยืนอยู่แล้ว แม้ พระศาสดาอากาสิได้ทรงกระทำแล้วซึ่งพระปริต นะปริตตังตัวนี้คือพระปริตสวดพระปริต ได้ทรงกระทำแล้วซึ่งพระปริตตลอดราตรีทั้งปวง สัตตาเหวีติวัตเต เมื่อ7 วันล่วงไปแล้ว หรือเมื่อล่วงไป7 วันหรือเมื่อวันที่7ล่วงไปแล้ว ก็ได้หมดนะครับ อวรุทกะยักษ์ไม่ได้แล้วซึ่งเด็ก แต่ว่า อัฐเมธิวเส ในวันที่8เมื่ออรุณ อุคตมัตเตเยวะ เป็นธรรมชาติสักว่า ขึ้นแล้วนั่นเองก็คือเมื่อ อรุณขึ้นนะฮะเป็นธรรมชาติสักว่า ขึ้นแล้วนั่นเองก็แปลยังไงก็ได้แปลเด็กแปลแบบโดยพยัญชนะนั่นแหละครับดีที่สุด ตรงนี้ยังไม่มีประธานนะต้องขึ้นประธาน ประธานคือใครเนี่ย ประธานคือมาตาปิตโร นึกไม่ออกก็ชนะครับดูสังเกตที่วันทาเปสุงครับจริงๆก็คือมาตาปิตโรนะ เพราะว่ามันอยู่ในบ้านคงไม่ใช่ชนทั้งหลายหรอกแต่ผมขึ้นชนามาเพราะว่าในกรณีที่ เรานึกไม่ออกก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นอะไรมาเพราะถ้าเป็นนักเรียนใหม่จริงๆคือนึกไม่ออกหรอกครับ ชนทั้งหลายนำมาแล้วซึ่งเด็ก แล้วเนี่ยระวังนะยังเด็กนะ ถารกังยังเด็ก ให้ไหว้แล้วซึ่งพระศาสดาและตามปกติเลยแต่ปัญหาก็คือว่าเราจะมองประโยคออกหรือเปล่านะครับ ยังเด็กให้ไหว้แล้วซึ่งพระศาสดา ประโยคต่อไปพระศาสดาตรัสว่า ทีคายุโกโหหิ เธอจงเป็นผู้มีอายุยืนนี่ให้พรทำให้พรทีคายุโกโหหิ จงเป็นผู้มีอายุยืนนะครับ นะก็น่าสนใจนะคำพรคำนี้ ดูดีมากนะครับดูดีมาก อ้าวต่อไปนะครับต่อไป มารดาและบิดาหรือชนาก็ได้นะครับมันอยู่ที่ว่าไอ้ตรงนี้เราขึ้นอะไรมาเราก็ขึ้นตรงนั้นแหละมานะ มารดาและบิดาหรือชนานะครับ ถามทูลถามแล้วว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญก็เด็ก จักดำรงอยู่กีวะจีรังสิ้นการเท่าไหร่แปลยากมากนะครับเพราะว่ามันเป็นศัพท์ที่เราไม่เคยเจอมา แต่ถ้าเป็นความภาษาไทยเนี่ย ถ้าเป็นเนื้อความภาษาไทยเราก็จะเข้าใจ ด้วยตัวเองว่าเด็กจะมีอายุยืนเท่าไหร่อันนี้คือความภาษาไทยเลย แต่เนื่องจากว่ามันเป็นศัพท์ภาษาบาลีที่ เป็นศัพท์ภาษาบาลีนะครับ ที่เราได้เห็นได้คุ้นเคย ที่ไม่ค่อยได้เห็นไม่ค่อยได้ คุ้นเคยกับสำนวนก็เลยจะแปลยากข้าแต่พระโคดมผู้เจริญเด็กจักดำรงอยู่สิ้นการเท่าไหร่ อิติในการแปลโดยอรรถนั้น ไม่จำเป็นต้องลงดังนี้ตลอดมีบ้าง นิดหน่อยแต่อย่าทิ้งไปซะสิ้นเชิง มีบ้าง แปล หนึ่งครั้งแล้วไป 2-3 ประโยคอีกหนึ่งครั้งนะครับก็แล้วแต่ นะครับต่อไป พระศาสดา ตรัสว่า ถามยังไงก็ให้ตอบอย่างนั้นนะฮะ ดูก่อนพราหมณ์ ทารโกเด็ก ทัสติ จักดำรงอยู่วัสสะ วีสติวัสสะสตังสิ้นร้อยแห่งปีแบบนี้เลยไม่ต้องไปคิดอย่างอื่นไม่งั้นลำบากแน่ เด็กจักดำรงอยู่120ปีก็ได้นะครับเด็กจักดำรงอยู่120ปีอย่าไปแปลว่าจักมีอายุยืน120ปีไม่ควรแปล เพราะว่ามันทิ้งธาตุตัวนี้ไป ถ้าเราไปคุยกันนะมันได้แต่มาแปลนะมันไม่ได้ครับนะก็ให้รู้ตามนี้ไป ครั้งนั้น มารดาและบิดาได้กระทำแล้วซึ่งคำว่าอายุวัฒนกุมาร ให้เป็นชื่อของเด็กนั้นประโยคตั้งชื่อนะ กุมารนั้น บุตรที่มันวายะอาศัยแล้วซึ่งความเจริญ ผู้อันอุบาสก500แวดล้อมแล้ว เที่ยวไปแล้วแปลแบบโดยเพียรชนะนั่นแหละผู้อันอุบาสก500แวดล้อมแล้วคือ500มันทั้งหลายอยู่แล้วอย่าไปใส่มานะอันไหนที่มันเป็นเลขสังขยา จำนวนตั้งแต่2ขึ้นไปคือไม่ต้องใส่มาแล้วครับ ครั้งนั้นในวันหนึ่งภิกษุทั้งหลาย สนทนาธรรม ในธรรมสภา หรือสนทนาในธรรมสภา หรืออย่าไปเสี่ยงก็ ยังวาจาเป็นเครื่องกล่าวให้ตั้งขึ้นพร้อมแล้วในโรง ธรรมสภาว่า ในโรงธรรมสภาหรือในธรรมสภาก็ได้นะครับ อ้าวนะตรงนี้นะโอ้โห ดูก่อนท่านผู้มีอายุ ปัสถาวุโส ท่านทั้งหลายจงดูเถิดนี่ครับที่มันเป็นอะไรที่มันแปลกๆเข้ามาก็คือมริตพังตัวนี้แหละ โดยพยัญชนะก็ดีนะครับ นะแปลโดยพยัญชนะก็ดีแต่ว่าผมเก่งตรงนี้เป็นโดยอรรถ ถ้าหากว่าท่านใดอยากจะแปลโดยพยัญชนะก็ลองไปแปลดู ก็ดีเหมือนกันนะได้ยินว่า มริตพังมันเป็นอะไรที่แปลเพราะแปลเหมือนตุงปัจจัยนะแปลเหมือนตุงปัจจัย นะครับ แปลเหมือนตุงปัจจัยเป๊ะเลย อ่ะมาดูนะครับ <coughs> ได้ยินว่า อันว่า อัน อายุวัฒนกุมาร มริตพังพึงตายในวันที่7จักได้มีแล้ว ยังไงก็แปลยากครับขอให้ยึดโดยพยัญชนะเอาไว้เป็นประโยคกินปอที่ รอที่จะกินเราอยู่ตลอดครับตรงนี้ห้ามพลาดแม้แต่นิดเดียว ที่อื่นไม่ได้แปลท่านใดผ่านมาดูคลิปนี้ตรงอื่นไม่ได้แปลก็ขอร้องให้แปลตรงนี้ นะขอร้องให้แปลตรงนี้ ในการนี้อายุวัฒนกุมารนั้น เป็นผู้ดำรงอยู่120ปีหายีคือดำรงอยู่ เป็นผู้ดำรงอยู่120ปี เป็นผู้อัน อุบาสก500แวดล้อมแล้ว วิจรติย่อมเที่ยวไป ต่อไปครับ อายุวัฒนการนัง เหตุเป็นเครื่องเจริญอายุ หรือเหตุอายุยืนก็ได้ครับ อะไรก็แล้วแต่ที่มันอายุยืนเจริญอายุนะแปลไปเถอะเหตุ อายุยืน ของสัตว์เหล่านี้ เห็นจะมีอยู่ ก็แปลยากนะศัพท์แบบนี้แปลยากผมบอกเลยนะฮะว่าแปลยาก คือเวลาเราแปลจริงๆไปเขียนในข้อสอบจริงๆเนี่ยมันจะมีสองจิตสองใจตลอดเอ๊ะจะแปลอย่างนี้เอ๊ะจะแปลอย่างนั้นคือมันจะเป็นสองจิตสองใจตลอด พระศาสดาเสด็จมาแล้วตรัสถามแล้วว่า ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายเป็นผู้นั่งประชุมกันแล้วด้วยวาจาเป็นเครื่องกล่าวอะไรหนอย่อมมีในการนี้ดังนี้ แล้วก็ประโยควุตเตนะครับ เมื่อภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นผู้ประชุมพร้อมกันแล้วด้วยวาจาเป็นเครื่องกล่าวชื่อนี้ย่อมมีในการนี้ดังนี้ แล้วก็วัตวา ตรัสแล้วว่า ภิกษุทั้งหลาย เหตุเป็นเครื่องอายุยืน มีอยู่หาไม่ได้ นั่นเทียว นะเหตุเป็นเครื่องอายุยืนอย่างเดียว มีอยู่หาไม่ได้นั่นเทียว ก็ระวังครับเนี่ยศัพท์อย่างนี้คือบางทีแปลมันอาจจะไม่ได้ความหมายฟังแล้ว ดูอาจจะไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่เหตุเป็นเครื่องอายุยืนนั่นเทียวมีอยู่อย่างเดียวหาไม่ได้ แต่ว่าสัตว์เหล่านี้ นะแต่ว่าสัตว์เหล่านี้วันทันตาว่าอยู่คุณวันโตคุณวันโตเนี่ยเป็นทุติยวิภัตตินะ ซึ่งผู้มีคุณทั้งหลาย วัฏทันติย่อมเจริญด้วยเหตุสี่ประการ มุจจันติย่อมพ้นปริสยโตจากอันตรายปริสยะนี่แปลว่าอันตรายติดถันติย่อมตั้งอยู่ยาวะตายุกังตลอดการกำหนดเพียงใดแห่งอายุ จะแปลว่าตลอดอายุไขหมายความว่า อยู่จนแก่ตายเองนะครับ อยู่จนแก่ตายเองนะ ดังนี้ เมื่อทรงแสดงซึ่งธรรมเมื่อทรงสืบต่อซึ่งอนุสนธิแสดงซึ่งธรรมตรัสแล้วซึ่งพระคาถานี้ว่า อย่าลืมนะฮะแปลคาถานี้ แปลเก่งนี้ให้แปลโดยพยัญชนะด้วยกันเอาไว้บางทีก็อาจจะออกข้อสอบนะเนี่ยบวชมาแล้วจะต้องสวดครับไม่สวดไม่ได้ ต้องสวด แล้วถ้าแปลไม่ได้ล่ะนั่นแหละครับโอกาสที่จะตกแปลมาดีทั้งหมดแล้วก็ไม่แปลอภิวาทนสีลิสนิจจัง ตกครับ ยังไงก็ตกผมก็ให้ตกผมตรวจข้อสอบผมให้ตกนะอ่ะ จัตตาโรธรรมาธรรมสี่ประการไม่ต้องมีทั้งหลายหรอกครับเพราะเลขสี่เนี่ยธรรมสี่ประการ คืออายุวันนะสุขภละ ถ้าแปลโดยอรรถคืออ่านว่าอายุคืออันว่าวันนะคืออันว่าสุขะคืออันว่าพละแต่แปลโดยอรรถคือตัวเดียว คืออายุวันนะสุขะพละ วัฏทันติย่อมเจริญแก่บุคคลผู้กราบ ไหว้โดยปกติ ก็จะใครที่มีปกติกราบไหว้นะไหว้กราบไหว้ไหว้กราบ โดยปกตินิจจังวุฒาปจายโนผู้อ่อนน้อมต่อผู้สูงวัยโดยปกติ นะครับ ตรงนี้แหละครับว่าธรรมสี่ประการเนี่ยย่อมเจริญแก่ผู้ที่กราบไหว้โดยปกติผู้อ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ดังนี้ จบโอ้ก็ดีมากครับดูประโยคไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่แต่ว่าพอไปเจอบางศัพท์ไปแล้วเนี่ยเราอาจจะมึนจะงงก็ได้อย่างเช่นคุณวันโตแปลว่าซึ่งผู้มีคุณนะปริสยโตแปลว่าอันตรายแล้วประโยคนี้เนี่ย ผ่านมาตรงนี้ก็ขอให้ ลองแปลโดยพยัญชนะดูด้วยนะเพราะว่าแปลโดยพยัญชนะแปลยากนะครับแปลยาก อ่ะก็ครบถ้วนปีนี้ครับหวังว่าจะโชคดีท่านใดที่จะให้ผมแปล ท่านใดที่จะให้ผมแปล เรื่องอารัฐวิปัสสกะภิกขุนะครับขอให้คอมเมนต์ต่อนิดหนึ่งจะได้แปลให้ฟังครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็หวังว่าทุกท่านจะพอเป็นแนวทางในเรื่องของการแปลต่อไปครับ